สวัสดีค่ะทุกท่าน การจะเพาะต้นบอนสีไกเซอร์ให้มีความสวยงามแบบนี้ เรามีวิธีการเพาะได้ง่ายมากเลยค่ะ ต้นบอนสีไกเซอร์ที่เราเพาะไว้ในสวนเลยค่ะ เขาจะแตกหลอดได้ดีมากเลยค่ะ หลอดของเขาจะมีความสวยงามค่ะ เมื่อเราเพาะหัวบอนสีเจ้าคุณไกเซอร์ลงไป เขาไม่ยอมแทงเขี้ยวขึ้นมา อาจจะเป็นเพราะว่าดินที่เรานำมาเพาะหัวบอนสี อาจจะเป็นดินที่แข็งเกินไปค่ะ ดินที่เรานำมาผสมเราจะใช้ดินปลูกผัก1ส่วนค่ะ และดินในสวนค่ะ เขาถึงมีความแข็งเกินไปค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นเราควรจะมาหาวิธีแก้ไขค่ะ วิธีแก้ไขของเราเราจะใช้ขุยมะพร้าวค่ะ เพราะในขุยมะพร้าวเขาจะมีความเย็นและเขาจะมีความชุ่มชื้นค่ะ เขาจะไม่มีความเค็มค่ะ เราควรจะไปแช่น้ำก่อนก็ได้ค่ะ หรือไม่แช่ก็ได้ค่ะ วันนี้เราไม่ได้แช่น้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาใส่กระถางเลยค่ะ กระถางที่เราใช้จะเป็นใบเล็กกว่านี้ก็ได้ค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าการเพาะหัวบอนสีแล้วเขาไม่โตไม่แทงหลอด ไม่แทงเขี้ยวขึ้นมา แสดงว่าดินค่ะ ดินของเขาก็จะแข็งเกินไปค่ะ เขาถึงไม่แตกหน่อและแตกหลอดขึ้นมาค่ะ การจะปลูกต้นไม้เราจะต้องหมั่นสังเกตด้วยค่ะ เมื่อเขาไม่แตกหลอดแตกเขี้ยวขึ้นมาเราก็ควรจะมาหาวิธีแก้ไขค่ะ และเราได้นำหัวบอนสีลงไปเพาะชำได้เลยค่ะ เรานำมาฝังไว้ค่ะ วิธีนี้ 2-3 อาทิตย์ หน่อของเขาก็จะเริ่มแทงขึ้นมาค่ะ หลอดของเขาแทงขึ้นมา เขาจะสดใสมากๆเลยค่ะ เราก็เพาะชำหัวบอนสีไปเรื่อยๆค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราควรจะรดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ เพราะเมื่อกี้เราไม่ได้แช่น้ำมา เมื่อเราไม่ได้แช่น้ำมา เวลาที่เราชำหัวบอนสีเสร็จเราควรจะรดน้ำให้เขาชุ่มเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูค่ะ อันนี้เขาแทงหลอดขึ้นมาเลยค่ะ เราจะสังเกตว่าหลอดที่เขาแทงขึ้นมา เขาจะมี ใบที่สดใสค่ะ หลอดของเขาก็สดใสค่ะ เพราะในขุยมะพร้าวเขาจะมีความเย็นและเขาจะไม่มีความเค็มค่ะ ใบของเขาก็สดใสค่ะ ใบของเขาสวยมากเลยค่ะ บอนสีเจ้าคุณไกเซอร์ค่ะ สวยงามมากๆค่ะ บอนสีเจ้าคุณไกเซอร์ก็เป็นบอนสี มงคลมากค่ะ เขาเป็นบอนสี มงคลที่น่าปลูกมากๆค่ะ เมื่อใครนำหัวบอนสี เจ้าคุณไกเซอร์มาเพาะชำและไม่ขึ้นเราควรจะนำวิธีนี้มาใช้ค่ะ วิธีนี้ดีมากๆเลยค่ะ หลอดของเขาแทงขึ้นมา งามและสดใสค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นอีกกระถางหนึ่งค่ะ ที่เขา เพิ่งจะแทงหลอดขึ้นมาเลยค่ะ เราจะเห็นว่าเขาแทงขึ้นมา เขาจะมีหลอดที่สดใสค่ะ เขี้ยวของเขาก็สดใสค่ะ เนื่องจากในขุยมะพร้าวเขาจะมีความเย็นค่ะ ทำให้เขา แตกหลอดแตกเขี้ยว ค่ะ เจ้าคุณไกเซอร์ค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ค่ะ เทคนิคง่ายๆในการเพาะชำ หัวบอนสีเจ้าคุณไกเซอร์ แล้วเขาไม่แทงหลอดไม่แทงเขี้ยวขึ้นมา เราควรจะใช้ขุยมะพร้าวค่ะ เทคนิคนี้ดีมากๆค่ะ ถ้าใครนำไปใช้ก็ได้ค่ะ แล้วเขาจะแตกหลอดออกมาแตกเขี้ยวและเขาจะมีใบที่สวยงามแบบนี้ค่ะ เวลาที่เขาแทงหลอดขึ้นมาใบเขาจะสวยงามแบบนี้ค่ะ ใบของเขาจะสดใสและเขาจะกัดสีได้สวยงามเลยค่ะ เจ้าคุณไกเซอร์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ